ครับผมสวัสดีครับครับอยู่กับเรานะครับช่องช้างแห่งานทีมงานหนุ่มเสกตูลูไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวมาเน่มาเน่ นี่นะครับเจอรถใหญ่มาเนาะ ตูลูก็เลย เสียวหน้าเสียวหลังนะครับ เสียวหน้าเสียวหลัง ตูลูไม่ต้องกลัวนะตูลู ตูลูไม่ต้องกลัวเด้อ ตูลูอยู่นี่นะ อู้กลัวอะไรมาเนี่ยมาเนี่ย ตูลูมานี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผู้จัดการผู้จัดการ ฮะ
ต้องบนไปรับยอดโทรอยู่อามังโทรลงเลย
ปศุสัตว์
เออนะไปอันเบอร์มาจะ แบบจิ้มนะไปกันจิ้มมันมันตัวกับเราโดยตรงเลย
ก็เบอร์ทูนะ
ให้ผู้ใหญ่โทรด่วนเลย
โทรทูนะ
เติ๊ก
เกี่ยวอันโทรให้บอยทู อันโทรให้บอยทู
เอามังโทรบอยเน่า
บอยใด
บอยเติ๊ก
อ๋ออ่าที่ไอ้โทรศัพท์อยู่อะ
ให้ฟ้าโทรหาด่วน โทรมาหาหนูโดยตรงเลยยาย
ผู้ช่วยปศุสัตว์นะเกี่ย ไอ้โทรศัพท์อยู่โทรศัพท์อยู่ไอ้โทรศัพท์มองอยู่นั่งเด้อ นี่นะครับ ต้องมาอยู่เป็นเพื่อนถ้ามาอยู่เป็นเพื่อนนี่จะไม่ได้เลยนะครับตูลูเดี๋ยวก็จะมีรถวิ่งเข้ามาตรงนี้เลยครับนี่ครับรถโม้ปูน ผู้ช่วยว่าผู้ช่วยบริษัทว่านั่น
เออ ตัวเลย
ตกลงมานี่มานี่
ตัวเลย ตัวเลยตัวเลย ลงมาเยอะ รถมามากันเพื่อเที่ยวเฮ้ยมันไหนแล้ว
ครับว่าจังไหนเนาะไงเมาเด้อนี่ เอ๊ะบ่ มีอยู่บ่มันมีอยู่บ่เหรอ ส่งเอง ส่งแล้ว ที่ โอ้จังซะเจ้าจอมจะมีอันลายน้ำกันบ่ นี่ลายไงนี่มีบ่ จังหวะนี่แหละ ก็เป็นอยู่ เอา แม่บ่บัดคันว่ามันว่าสิโทรคุยกับเพิ่นนั่นแหละว่าสิส่งให้โดยตรงนั่นแหละพอดี ก็เลยว่าย่านว่าเพิ่นว่าขามหน้าขามตาเนาะ ได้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 นะเดี๋ยวเดี๋ยวสิเขาไปเบิ่งก่อนเด้อสันเด้อเดี๋ยวสิเขาไปค้นหาเบิ่งก่อนเด้อ ครับตูรูก็จะมีอาการประมาณนี้นะครับพอดีรถรถโม่นะครับนี่เข้ามา อีกหน่อยรถโม่ก็จะวิ่งผ่านตรงนี้นะครับอีกหน่อยรถโม่ก็จะวิ่งผ่านตรงนี้นะครับ ว่าตูรูของเราจะอยู่ได้หรือเปล่านะครับนี่ตอนนี้ก็อยู่ประมาณนี้แล้วครับนี่ นะครับ มาตูลู ตูลูมานี่ เดี๋ยวรถก็จะวิ่งเข้ามานี้นะครับเดี๋ยวรถจะวิ่งเข้ามานี้ เออ ทุกรูถ้ามีของให้กินก็พออยู่ได้นะครับพออยู่ได้ แต่วิ่งผ่านมายังไงก็กลัวแน่นอนแหละครับถ้าวิ่งผ่านมานี่เนาะ เดินหน้าแล้วก็ถอยมาเลย ตรงนี้ก็นี่ครับ ของนักเรียน เต็มเข่ง งาจะย้อนเปียดได้เจียงเลยคอยนั่งกี่แม่พอสีด แน่อย่าโกย้อนมาแน่เว้ย เดี๋ยวจะไปดูพ่อเสกจะให้หมูมาโยนอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ต้องโยนทีละเยอะนะโยนทีละลูก งาโยนอยู่นี่เด้อ เออ งายับถอยไปหน่อยก็ได้ เดี๋ยวตุลูจะทำใส่ ครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะ รถจะวิ่งผ่านข้างหน้านี่แหละครับ รถจะวิ่งผ่านข้างหน้าไม่ต้องโยนไปไกลมากละ นี่นะครับเดี๋ยวรถก็จะถอยมาเดี๋ยวต่อติดตามตอนต่อไปเนาะ เดี๋ยวให้รถอ่ะอางามมานั่งขยับมานี่ก็ได้นะ
ล่อน โอ้ยให้อันอยู่ได้ไหน
อางาดูรถด้วยเด้อ นะครับเดี๋ยว ติดตามตอนต่อไปนะครับว่าตุลูพอรถวิ่งผ่านใกล้ๆจะอยู่ได้ไหมครับ นี่นะครับ ฮยะฮยะ ขอบคุณมากมายเลยตุลูโอเคเนาะ เดี๋ยวดูตอนต่อไปนะครับเพราะว่าผมจะต้องไปดูโน่นด้วย ตอนนี้ก็ยืนเป็นเพื่อนตุลูไปก่อนนะตุลูเอ้ยตุลู ตุลูตุลูงานไปดูรถด้วยเด้อละ ดูรถด้วยเด้อ ตุลูเอ้ยตุลู นี่นะครับรถใหญ่นะครับรถใหญ่ใหญ่มาก เอ๊ะ กลัวอะไรเนาะ นี่นะครับเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปครับผม